สวัสดีครับนี่คือช่วงเวลาของที่นี่ทีวีพอพอผม Tanpisit Lerdbamrungchai ครับถ้าคุณผู้ชมยังจำกันได้นะครับในช่วงเดือนเมษายนพฤษภาคมที่ผ่านมา กลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือว่ากลุ่มนปชนั้นได้มาชุมนุมที่กรุงเทพมหานครนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณแยกราชประสงค์ในช่วงนั้นเป็นช่วงที่ตรงกับช่วงปิดเทอมพอดีทีมข่าวทีวีพอพอได้มีโอกาสลงพื้นที่แยกราชประสงค์ดูความเป็นอยู่วิถีชีวิตของผู้ชุมนุมนปช แล้วก็ได้ไปพูดคุยกับพวกเขามาด้วยครับติดตามจากรายงานครับ รถบรรทุกที่จอดขวางถนนที่บริเวณสถานีรถไฟฟ้าสยามบังเกอร์ที่ก่อขึ้นจากยางรถยนต์ที่บริเวณแถวสีลม ทั้งหมด ถูกทำขึ้นเพื่อแสดงอาณาเขตการยึดพื้นที่ถนนใจกลางกรุงเทพมหานคร ของผู้ชุมนุมนปชหรือกลุ่มคนเสื้อแดง ทำไมพวกเขาจึงต้องออกมาชุมนุมกันในที่นี้จากการลงพื้นที่ของทีมข่าวทีวีพอพอที่ได้ไปพูดคุยกับประชาชนคนเสื้อแดงบอกว่า มาทวงคืนประชาธิปไตยและเรียกร้องให้รัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะยุบสภาและคืนอำนาจให้ประชาชนเลือกตั้งอีกครั้ง
คนที่เป็นเกษตรกรตั้งแต่รากหญ้าจนถึงคนแรกเลยใช่ไหมเขาต้องเก็บเก็บไอ้เงินภาษีของเราไว้ใช่ไหม อ่าทีนี้เขาเอามาจ่ายใช้จ่ายรัฐบาลเราก็เห็นอยู่แล้ว ถ้าถ้ารัฐบาลทำถูกต้องจริงๆเนี่ยประชาชนจะไม่เดือดร้อน ไม่ได้เก็บอย่างลูกหลานตอนนี้ไงเราเป็นประชาชนคนหนึ่งใช่ไหมถ้าเราไม่เรียกร้องประชาธิปไตยตอนนี้อีกหน่อยอ่ะ
ลุงมาเรียกร้องประชาธิปไตย
ไม่มาด้วยความที่ว่าโอเคมาร่วมกับเขาโอเคมันเดือดร้อนจริงๆมันเดือดร้อนจริงๆการเป็นอยู่การอะไร
ลุงเดือดร้อนอะไรบ้างครับ
การงานความไม่ถูกต้องอะไรของรัฐบาลเปลี่ยนกันนี้มัน มันจะปั่นป่วนไปถึง
รัฐบาลชุดนี้ครับลำบากมาก
เออรัฐบาลพวกนี้มันก็โอเคมันยังไม่ทำอะไรเป็นจริงๆจังๆอย่างนี้ก็เดือดร้อนกันไปทั่ว
ถ้าเกิดว่ายุบสภาแล้วถ้าเกิดเขาเลือกตั้งใหม่แล้วเขาได้กลับมาเป็นนายก ลุงจะยอมไหม
เอาถ้ามันเป็นอย่างนี้นะทุกคน ยินยอมพร้อมใจเลือกตั้งเขาอย่างนี้นะเนาะก็โอเค
ลุงยอม
ก็ยอม
ลุงก็จะไม่ออกมาลุงไม่ยอม
ไม่เรียกร้องอีกก็ยอม
ถ้าเกิดเขาได้กลับมาอีกแต่ว่าต้องเลือกตั้งกลับมา
คือมันเป็นอย่างนี้เลือกตั้งอ่ะเลือกตั้งใหม่
ต้องให้ถูกต้องมา
ถูกต้องมาก็ยอม
การชุมนุมถือเป็นสีสันอย่างหนึ่งของสังคมประชาธิปไตยการชุมนุมที่ดีคือการชุมนุมอย่างสันติวิธีและไม่ใช้ความรุนแรง แต่การชุมนุมของนปช
ตำรวจก็เริ่มมาตั้งแนวแล้วนะครับ
ถูกสอช พยายามสลายการชุมนุมหลายครั้งเนื่องด้วยว่าการชุมนุมของนปชนั้น
ครับผม ก็คลี่คลายสถานการณ์ไปได้ระดับหนึ่งแต่ว่าจังหวะที่ตำรวจผ่อนกำลังลงนะครับ
สร้างความเสียหายให้แก่ประเทศชาติ และเป็นการชุมนุมที่ผิดกฎหมาย
ซึ่งผมผมไม่แน่ใจเนื่องเนื่องจากการประเมินสถานการณ์หรือ
ทำให้ประชาชนแถวนั้นเดือดร้อน
ไม่มีเหตุผลนปชชุมนุมไม่มีเหตุผล เหตุผลน้อยมากเลยไม่เพียงพอจะให้ยุบสภาเงี้ยจะให้รัฐบาลลาออกเงี้ย เอารัฐบาลแบบเพื่อไทยเหรอเอาทักษิณเข้ามาอีกเหรอซึ่งพันธมิตรแล้วก็เขาก็ต่อต้านกันน่ะใช่ไหมล่ะ อ้างประชาธิปไตยทุกวันนี้บ้านเมืองก็เป็นประชาธิปไตยอยู่แล้ว ประชาธิปไตยอะไรของมันล่ะ ใช่ไหมล่ะ
แล้วครับ
การทำมาหากินของคนแถวย่านราชประสงค์น่ะเขาจะทำมาหากินยังไงน่ะชุมนุมมาเป็นเดือนๆแบบเนี้ยใช่ไหม
ถ้าเกิดว่าสมมุติว่านายกเนี่ยยุบสภาจริงแล้วเกิดพรรคเพื่อไทยได้มาเป็นรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งเนี่ยในฐานะที่เป็นคนสีตรงข้ามอีกสีหนึ่งจะออกมาประท้วงมาชุมนุมไหม
โอ้บ้านเมืองก็ล่มจมเหมือนเดิมน่ะเหมือนทักษิณตอนทักษิณแสวงหาแต่อำนาจน่ะ โดยเอาธุรกิจของตัวเอง คือเอาคือเอาอำนาจตัวเองน่ะในการแสวงหาผลประโยชน์
อย่างไรก็ตามทุกภาคส่วนของสังคมก็กำลังพยายามหาทางออกให้กับปัญหาที่เกิดขึ้น โดยผู้ชุมนุมนปช.บอกว่าการยุบสภาเป็นทางออกที่ดีที่สุด
ถ้ารัฐบาลยุบสภาเมื่อไหร่ก็โอเคทันทีเลยนะลูก ยุบวันนี้ยุบเดี๋ยวนี้เราก็กลับเดี๋ยวนี้
แต่เขาบอกเขาเขาแต่เขาบอกวันมาชัดเจนแล้วนะครับ
อ่าฮะ แต่มันประกาศแต่เลือกตั้งนะลูกมันไม่ได้ประกาศว่ายุบสภาตราบใดที่มันประกาศเลือกตั้งเราก็ยังอยู่จนกว่ามันจะประกาศบอกว่ายุบสภา
เขาบอกสิบระหว่างสิบห้าถึงสามสิบ
อ่ะ จ้ะ จ้ะเราขอก็
เขาบอกว่าระหว่างสิบห้าถึงสามสิบกันยาเขายุบแน่นี่ไง
มันยาวไปลูกมันยาวไป
รอไม่ได้
นี่มันจะฆ่าเราเนี่ยมันไม่เห็นบอกเลยว่าวันนี้พรุ่งนี้ถึงจะมาฆ่าใช่ไหมดูที่มันฆ่าพวกเราเลยแล้วพวกเราก็ตายไปแล้วเห็นไหมน่ะแล้วเราเรียกคืนได้ไหมเพราะฉะนั้นวิธีเดียวมันไม่ต้องยืดเวลาเราให้เต็มที่มันคือยุบวันไหนไปวันนั้นแต่ถ้ามันบอกว่าสามสิบสิบห้าเราก็ไม่เอาถ้ามันบอกสามสิบสิบห้าเราก็ชุมนุมถึงนู่นแหละสิบห้านู่นแหละ
ในขณะที่ประชาชนอีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าอยากให้นปช.ยุติการชุมนุม ให้เขา
ขอร้องให้มันเลิกทำลายชาติบ้านเมืองเสียทีหนึ่งและรู้จักว่าไอ้สิ่งที่ทำไปน่ะมันไม่สมควรจะทำเลย
อืม
ทำให้บ้านเมืองย่อยยับเสียหายอ่ะ
อืม
วันวันเท่าไหร่ชุมนุมอ่ะเคยโดนยิงบ้างไหมปีเสื้อเหลืองชุมนุมอ่ะโดนยิงทุกวันตูมตูมตูมคนตายไม่รู้เท่าไหร่
อืม อืม อ่าโอเค และอาจมีเสียงจากประชาชนที่ไม่มีสีไม่มีข้างเสนอทางออกให้กับสังคมคือยอมถอยกันคนละก้าวพูดคุยเจรจากันเพราะทุกคนต่างก็เป็นคนไทยด้วยกัน Tanpisit Lerdbamrungchai ทีวีพพ รายงานจากแยกราชประสงค์กรุงเทพมหานคร